สัปดาห์นี้ราคาทองคำเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะต้องจับตาดูโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลข อย่างที่คุณพเดิมพบบอกไปว่าสามารถโยงเข้ามาได้ก็คือ ไอ เอส เอ็ม กับ พี เอ็ม ไอ ด้วย
ครับ
ถ้าเกิดตัวเลขทางเศรษฐกิจของทั้งสหรัฐและก็ยุโรปประกาศออกมาดีเนี่ยก็น่าจะมีผลทำให้อัตราแลกเปลี่ยนของทั้งสองสกุลเงินนะครับโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐนั้นเงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นแล้วไปไปมาอาจจะเป็นปัจจัยที่ไปกดดันเรื่องของราคาทองคำให้ย่อตัวลงมาก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจยิ่งตัวเลขเศรษฐกิจดีขึ้นเท่าไหร่เนี่ยในฐานะสินทรัพย์ที่ถือได้ว่าปลอดภัยก็จะมีแรงเทขายออกมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปตรวจสอบทิศทางราคาทองรอบสัปดาห์กันหน่อยครับอยู่ในสายกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures นะครับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะครับคุณณัฐธีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับราคาทองคำรอบสัปดาห์นี้แนวโน้มจะปรับกรอบขึ้นไหมฮะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ายังมองว่าราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบอยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้ก็ยังขาดปัจจัยที่มาสนับสนุนราคาทองคำในช่วงนี้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ยังคงไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะคะจริงๆอย่างสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำก็เคลื่อนไหวไม่มากนักนะคะแล้วก็รวมถึงอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะตลาดสหรัฐแล้วก็ทางยุโรปก็ปิดทำการเนื่องจากเป็นวันหยุดทาง Good Friday นะคะอย่างวันนี้เองตลาดสหรัฐก็จะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งนะคะแต่ว่าตลาดทางยุโรปก็ยังปิดเนื่องจากเป็นวันอีสเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นอย่าง สัปดาห์ที่แล้วเองนะคะราคาทองคำก็เคลื่อนไหวทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญแล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็จะเห็นได้ว่าจุดต่ำสุดมีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะแล้วก็จุดสูงสุดก็ปรับตัวลงเล็กน้อยจากสัปดาห์ก่อนหน้านะคะแล้วก็ถือว่าปิดลบนะคะในสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าถ้าเรามาดูกันทั้งเดือนนะคะเดือนที่แล้วเนี่ยราคาทองคำก็มีการเคลื่อนไหวถือว่าปิดบวกนะคะในเดือนที่แล้วแต่ว่าก็ปิดบวกเพียงเล็กน้อยประมาณ
ครับ
สิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้ติดตามดูอย่างสัปดาห์นี้เองนะคะ ก็จะมีการประชุมของหลากหลายธนาคารกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง อี ซี บี นะคะทางธนาคารกลางยุโรปนะคะธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะจากการประชุมต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยบวกที่กระตุ้นให้ตลาดทองคำมีการปรับตัวบวกขึ้นได้นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าประเด็นทางด้านไซปรัสที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ
อย่าง สำหรับหลังจากที่ทางธนาธนาคารของทางไซปรัสกลับมาเปิดดำเนินการอีกครั้งนะคะก็จะเห็นได้ว่าก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็นักลงทุนก็มีการคลายกังวลออกมาหลังจากที่มีการควบคุมการถอนเงินนะคะตรงนี้ก็ถือว่าก็ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงเล็กน้อยนะคะอย่างเช้าวันนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวที่ระดับ หน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะคะก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องแล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้นะคะก็มองว่าราคาทองคำนะคะก็น่าจะยังคงเคลื่อนไหวในระดับหนึ่งแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านนะคะก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก เหรียญนะคะต้องบอกว่าราคาทองคำก็ยังไม่สามารถเบรกผ่านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าสามารถเบรกทางใดทางหนึ่งนะคะก็มีโอกาสที่จะถ้าสมมติหลุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงแล้วก็ ลงไปแนวรับถัดไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้นะส่วนแนวต้านด้านบนถ้าสามารถเบรก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะเราก็ให้แนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะแต่ว่าก็ยังคาดว่าสำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ
ครับแล้วในประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับทองคำในประเทศนะคะแนวรับนะคะก็ดูที่ระดับ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะต้องบอกว่าตรงนี้นะคะสำหรับเงินบาทในสำหรับสัปดาห์นี้นะก็ยังมองว่าก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะหลังจากที่ค่าเงินบาทมีการ rebound ขึ้นมาจากจุดแข็งค่านะที่ระดับเกือบหลุดที่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะตรงนั้นก็พอ rebound ขึ้นมาก็ตรงนี้ก็ถือว่าทำให้ราคาทองคำในประเทศก็ดีขึ้นบ้างนะคะจากที่มีการแข็งค่าไปแล้วก็ถือว่ากดดันราคาทองคำในประเทศในช่วงนั้นค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณณัฐธีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกรอบนะครับทั้งในรอบสัปดาห์ของต่างประเทศนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ส่วนในประเทศ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท